โอ้
ตื่นเช้ามาตื่นแต่ดึกคือเก่า
ตื่นแต่ดึกแต่เช้าแต่เช้า
โอ้ยตั้งแต่มื้อเก่ากัน
เห็นบ่มื้อวานบ่ไปไปไปหยังล่ะ
โอ้ยพาหน่อยไปแข่งงานศิลปหัตถกรรมอยู่ได้สามกิจกรรม
บ่ เออ
เป็นตัวแทนของเขตนะ ก็ ออกตั้งแต่ตีห้า
อืม
พาหน่อยไปก็
นำขบวนเองนี่เด้
สามนำขบวนเอง
มีครูอาจารย์เท่าไหร่มีครูจัก
คู่คู่คู่นำกันไปนำกันก็ สิบเอ็ดคนสิบคนพอดีเพิ่นลาสอง
โอ้
บ่สำบาย
อืมอืม
ถือว่าไว้อยู่มันอยู่บ่ไกลนะก็อยู่เนี่ย
บรรยากาศเป็นจั่งใดบัดนี้
โอ้ บรรยากาศคือความหนาวเนาะสิบเอ็ดองศา
บ่
โอ้ย อันนี้ก็ตื่นแต่ดึกมื้อนี้ก็ตื่นมาดังไฟ
อืม
ไปก็ จิบกาแฟไปโรงเรียน
อากาศบ่หนาวเนาะเมื่อวานนี่เนาะ
หนาวหนาวหนาวเย็นจักโอ้กับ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 
บ่
ครู่ก็หนาวอย่างน้อยก็หนาว
คนมันจะได้ม่วนมัน
โอ้ ไป
ประเมินสถานการณ์
เต็มที่เต็มที่เต็มที่ว่านก็มันแยกมันแยกเป็นกิจกรรมโรงเรียนนี่ไปแข่งอันนี้นะแบ่งมา เช่นเอ่อการเต้น
เออ
cover dance ต่อต้านยาเสพติดก็ มันจะมีอีกเรื่องนึงโรงเรียนนึงนะ ช่วงชั้นหนึ่ง หนึ่งสองสามนี่ โรงเรียนอัน อนุบาลน้องพ่อก็เป็น กิจกรรม กิจกรรมเดียวกันแต่ว่าเป็นคนละช่วงชั้นนะเต้น
อืมครับ
การเต้น มาในอีกกิจกรรมสภาโรงเรียนก็ไปอีก อำเภอหนึ่ง เป็นอำเภอเมยวดี
เออ เออ
ก็ถือว่าไวอยู่เพราะว่ามัน เอ่อมีของสภาโรงเรียนนี่มัน มีห้าสิบเจ็ดเขตพื้นที่ที่มาแข่ง
มัน แบ่งเป็นภาคส่วนบ่เนี่ย
แบ่งเป็นภาคเด้
อ่า
งานศิลปหัตถกรรมเนี่ย จะมีทุกปีในช่วงเดือนในช่วงเดือนนี้แหละ
ครับครับครับ ครับ
ส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กน้อยส่งเสริมศักยภาพ
อืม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 
เสริมทักษะก็มีมา เจ็ดเจ็ดสิบเท่านี้เด้เจ็ดสิบเออครั้งที่เจ็ดสิบเลยนี่
บ่ ครับ
แล้วแต่จังหวัดใดที่เป็นเจ้าภาพหมุนไปเรื่อย
เออเออเออ
ปีหน้าก็อุบลไปอุบล
ประเมินสถานการณ์ในฐานะ เจ้าเขาเป็น ผู้บริหาร ประเมินสถานการณ์จะได้การแข่งขันในเที่ยวเนี่ย
โอ้ซ้อมมาคักอยู่ครูเขาซ้อมด้วยกันเด้เขาที่ตั้งจิตตั้งใจ
จักเปอร์เซ็นต์
บางเทื่อเนาะ หมู่ว่านนี่อันอันเต้นอัน cover dance น่ะจน ผ้าผูกคอหลุด เอาเต็มที่เลยโอ้เพิ่นแดนเต็มที่เด่นเต้นได้ท่าน
ปานนั้น เออครับครับ
แต่ตกมาตายจังเทื่อ อันบาดสิออกแถวเลิกแถวก่อนนะ
ประมาณ
ประมาณแล้วซ้ายหันขวาหันไปคนละทางโอ้ยตาย้
โอ
โอ้
โอ้น่าสิมีช็อตเด็ดเนาะ
เออว่า ซ้ายหันหมดผู้นึงไปทางขวาว่ะนี่โอ้ยตกปาดมาสภานักเรียนได้บัดนี้บัดสิจบนะกรรมการแหละถาม
เออเออครับครับ
ถามว่า ไอ้คุณประชาสัมพันธ์ ยังไงบ้างสภานักเรียนวะ
อืม
งง จริงๆน่ะโรงเรียนบ้านโศกแมวเนี่ยเขาสิมีเพจ
เออครับ
มีเพจโรงเรียนบ้านโรงเรียนบ้านโศกแมวเขาสิมี มีเพจ มีเฟซบุ๊ก
อืม
มีไลน์ในการประชาสัมพันธ์ กิจกรรมของโรงเรียนตลอดเด้ เด็กน้อยเพิ่นตอบเพิ่นหลด เบิ่งลึกๆเบิ่งหน้ากัน โอ้ย
อืม
ตกมาตายเออ
เออ
ที่จริงจะต้องขอบคุณกรรมการที่ที่ ที่เพิ่นรุ่นแล้วก็ชื่นได้รับคำชื่นชมจากคณะกรรมการทั้งห้าท่านที่ ที่คอมเมนต์ว่า นำเสนอได้ดีมาก
อืม
ชัดเจนชัดแจ๋ว
อืม
เออ ก็ที่ว่าคิดในใจว่าต้องได้อยู่แล้วเหรียญทองแต่ที่ได้ที่เท่าใด
อืม
อ่าถือว่า
คาดการณ์เอา
คาดการณ์คาดการณ์คาดการณ์
เพื่อเป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจให้ตัวเอง
อืม
คนเฮามันให้กำลังใจผู้อื่นแล้วต้องให้กำลังใจตัวเองนำเด้
ได้มาแล้วก็อัปเดตให้ผู้ปกครองเขา
เออ
ได้เบิ่งได้
เออนี่แหละก็จึงว่าอันอืม
ครับ อืม
เว้างานศิลป์ถิ่นอีสานเฮานี่แหละ
อืม
นำเสนอไป ที่เฮ็ดไปแหละ ก็เป็นปีสุดท้ายเด้นี่
อืมครับ
เป็นปีสุดท้ายเลยเด้ เป็นครั้งสุดท้ายสำหรับมัน
อัน หยุดมาโดนแล้วบ่
โอ้ย หยุดหยุดมาก็สองปีเนาะ
เออ
ตัวนอนโควิดนี่แหล้ว
อืมอืม
หยุดมานะ
อืม
มาตรการต่างๆก็ เลื่อนมาเรื่อยเลื่อนมาเรื่อย ปีหน้าก็อยู่บนปีหน้าก็ได้
อืม
คือคือบ่ได้ไปนำเพิ่นแล้วเพราะว่ามัน เบิดอายุการ
เออ
<laughs> เบิดอายุการคือเบิดเกษียณ
อืมอืมอืม
แต่เจ้านายแล้วก็ไปเด้เมื่อวานก็ไปเยี่ยมไปเยี่ยมทั้ง
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจคณะครูนักเรียนที่ไป แข่งขันเมื่อวานนี้ต้องขอบคุณเจ้านายนำที่ท่านอภิชัยธรรมาน
ชื่อหยัง โอ้
พอเขตเฮา
อดีตก็คือ
อันนี้เพิ่นเป็นผู้ช่วยหัวหน้าการผู้ช่วยหัวหน้าการเป็นเป็นรอง
อ่าเนี่ย คนบ่รู้จักตำแหน่งแห่งหนเพิ่นนะ
กับคนไทยเรนูเฮานี่แหละโอ้นิสัยดีนิสัยดี
เออ อืมอืมครับครับอืม
กันเอง ตั้งจิตตั้งใจทางการทำงาน อืมต้องขอบคุณเจ้านายที่ดูแลนะครับ
อืมเพิ่นเบิ่งได้ เพิ่นเบิ่งเพิ่นส้ม
ใจสำคัญที่สุดขวัญสำคัญกว่าอาวุธนะ
ว่า
<coughs> ปืนเทคโนโลยีเก่งส่ำใดคนขวัญมันบ่มีมันบ่ยิงนี่
เออ
มันบ่
ก็ซั่นเขาก็บ่สู้ขวัญแหล้วเนาะ
มันก็จะบ่สู้เอาขวัญมันเป็นจิตชนิดหนึ่งจิตเนาะ
เออ เออแม่น
มัน อ๋อจิต ขวัญสำคัญกว่าอาวุธสู่ขวัญอีสานเฮาจังมีเห็นบ่
อืม
อืม
อืมอืมถูกถูกถูกคือจั่งกับกล่อมลูกอะเนาะ
แม่น
กล่อมเอาขวัญเนาะ
ก่อนเอาขวัญมันมา
อืม
ก่อนเอาขามันอยู่
เออ ว่าแต่ก่อนก็บ่แม่น
อยู่ในอู่ให้
ไปอั่น
รู้จักความ
เอาลูกเจ้าของก็แม่นไปสู่ขวัญเขาบ่
เออ
แม่นบ่ล่ะ
เออแต่งงานก็สู่ขวัญไป
เออ
ไปเฮ็ดอันสิไปทหารไปเป็นบรรจุเป็นหยังก็สู่ขวัญ
เอานักเรียนไปแข่งขันก็ต้องเอาขวัญเขาไว้
เอาขวัญ
บ่ซั้นก็ประมาทปานนี้
คุณครูเนี่ยเพิ่นเจ้าที่เจ้าทาง มันเป็นความเชื่อเนาะความเชื่อความศรัทธา
อืม ครับ
มันก็มีพระพุทธรูปอยู่ในหน้าโรงเรียนอยู่ใน หน้าโรงเรียนเนี่ยอาคารนะครับ โย
เออ
บ่ให้ที่ไม่ปะ
เออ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 
พาขวัญไปนำ
เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืมครอบคลุมดูแลเพิ่นให้
อืม
ปกปักรักษาอยู่รอดปลอดภัย นำไส้มาสู่มาตุภูมิเพิ่นบอก
อืม อืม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 บ้านเกิดเจ้าของ
อืม นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเฮ็ดหยังก็
อืม
มีขวัญ
อืม
ขวัญกำลังใจ บำรุงขวัญปลอบขวัญ
เออ
อืม สำคัญ
มีความรู้สึกแนวใดเวลา ก่อนสิถึงมื้อแข่งกับมื้อไปแข่งน่ะจันใหญ่น่ะ
มันก็ตื่นเต้นนะ
บ่
ตื่นเต้นแทนนักเรียนเพราะว่าเฮาไปก็มันรุ่นนะไม่ได้รุ่น
โดนๆสิได้มีจังหวะโอกาสอันนี้เนาะ
แม่นเฮาไปโอ้ย <coughs> เพื่อมัน เขาคือคักแท้นะ
เออ
มาเห็นมันโอ้
เป็นคิวเฮาแม่นบ่
มันคิวห้าสิบเจ็ดโรงเรียนมันเนาะ
เออ
ห้าสิบเจ็ดเขตพื้นที่ สภานักเรียนเมื่อวาน
อืมโอ้หนึ่งแน่นั่นเนาะ
เฮาก็เป็นหนึ่งในหั้นล่ะ
อืม
หนึ่งในหั้นล่ะสิได้ที่เท่าใดก็บ่ว่ากันล่ะอยู่กับกรรมการผู้เป็น
อืม
ชี้ขาดในการตัดสิน
อื
เอาผู้ใดก็ได้
ม
อ่าเป็นกำลังใจให้ลูกหลานบ้านสงแม่ของเฮาสู่ผู้สู่คนที่ ไปร่วมการแข่งขันขอบคุณผู้ปกครองที่ อนุญาตให้ลูกหลานเฮาไปร่วมแข่งขันในเทื่อนี้เด้อไทบ้านสงแม่ของเฮาไทยคา เข้มแข็งนะครับ
สำนี่แหละเนาะ
ทำนี่แหละ
เออเอา
ฝาก กดติดตามกด subscribe ทาง ช่อง U-Nee-Der Channel แล้วก็ช่อง Facebook วิรชัยกานิน